ตอนนี้เขารู้กันทั้งเมืองว่าไม่ได้ป่วยจริง
เออ
เขารู้กันทั้งเมือง และไม่มีหมอรับผิดชอบรักษาสักคนหนึ่ง เมื่อไม่มีคนรักษาแล้วจะเอาเวชระเบียนมาจากที่ไหนล่ะ เมื่อไม่มีจะให้ส่งได้ยังไง
อืม อืม
แล้วเห็นไหมไอ้คนที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องแบะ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 หมด
ไม่เกี่ยวหมด
มันแสดงให้เห็นถึงความเหลวไหลล้มเหลวในการบริหารบ้านเมืองไหมครับ คือระบบระเบียบไม่ต้องปฏิบัติกัน เพราะอะไรเพราะมันเป็นโจรกันไปหมด
อืม
คือมันเล่นลิเกกันจนทั้งวันเละเทะไปหมดเวลาเนี้ย
อืม
เอาตั้งแต่ส่งตัวออกไปเนี่ย วันนี้ก็หาคน รับผิดชอบในการส่งตัวไม่ได้นะเพราะกลัวจะติดคุกกันหนีกันหมดแล้ว ไอ้คนที่รับมารักษาก็ไม่หาตัวรับคุณรักษาไม่ได้ มันถึงหาเวชระเบียนไม่ได้ครับ นี่คือเหตุผลมันเป็นมาอย่างนี้ แต่อย่าลืมอย่าคิดว่ารอดตัวนะครับ ไม่รอดหรอกเพราะอะไร เพราะว่าคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนเนี่ยแห่งชาติ ซึ่งเขาเป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาตรวจสอบไต่สวนมาก่อนแล้ว แล้วก็ไต่สวนซุ่มเงียบมาตั้งแต่เริ่มออกจากเรือนจำนะครับเขาก็สอบมาเรื่อย จนทั้งเขาสรุปผลการสอบสวนเสร็จแล้ว ว่าหนึ่งเป็นการละเมิดสิทธิมนุ